ในคอมโพเนนต์เครื่องมือในทูลบ b ็อกครับที่มาตรฐานที่ให้มานะครับก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7มีอยู่แค่21นะครับ21ชุดที่ในการช่วยสร้างงานสร้างอะไรนี้นั้นเราต้องมาเพิ่มคอมโพเนนต์ครับีนี้คอมโพเนนต์อะไรบ้างที่เราจะเพิ่มนี่ครับนี่คอมโพเนนต์ที่ใช้งาน เขียนโปรแกรมนะครับก็มี1 microsoft e d i e l data control 6.0 switch pack 1 oledb นะครับ2 microsoft common dialog control 6.0 3 microsoft data b o n d grid control 5.0 4 microsoft data bar o list control 6.0 5 microsoft data grid control 6.0 6 มัลคอล์ฟดัตเลอร์ดิสคอนโทนหกจุดศูนย์เจ็ดมัลคอล์ฟเฟร็กกิตคอนโทนแปดมัลคอล์ฟฮิลลาฮิลลาติเชียนนะครับเฟร็กกิตคอนโทนเก้ามัลคอล์ฟแมดเอดิตคอนโทนสิบมัลคอล์ฟแท็บเดอรอคคอนโทนสิบเอ็ดมัลคอล์ฟวินโดว์คอมมอนคอนโทนหกจุดศูนย์สิบสองมัลคอล์ฟวินโดว์คอนโทน คอมมอนคอนโทนสองห้าจุดศูนย์สิบสามมิคซอฟต์วินโดว์คอมมอนคอนโทนสองหกจุดศูนย์สิบสี่มิคซอฟต์วินโดว์คอมมอนคอนโทนสามหกนย์สิบห้ามิคซอฟต์อินเทอร์เน็ตคอันนี้คือนะครับคอมเนนต์ที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปเพื่อน,นำมาใช้งานนะครับทีนี้ตรงนี้ เราจะเพิ่มคอมโพเนนต์เพิ่มอย่างไรนะครับเราก็นําเมาส์มาคลิกเมาส์วขวาในบริเวณที่ว่างนะครับของทุนบล็อกเนี่ยคลิกขวาเห็นไหมครับแล้วจะเลือกคอมโพเนนต์ราสักครู่ครับก็จะมีคอมโพเนนต์ขึ้นมาเดี๋ยวคุณจะนะครับใส่ให้ดูตอนนี้คุณก็ใส่เข้ามาให้ดูเห็นไหมครับคอมโพเนนต์ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก15ชุด นะครับใส่อย่างไรวิธีการใส่นะครับก็คือเราใส่ตามช่องนี้เลยครับนี่ครับเริ่มแต่ microsoft editor control microsoft common dialog control microsoft data bar grid microsoft data bar list microsoft data grid control microsoft data list control ใส่เครื่องหมายถูกหน้าครับ microsoft flex grid microsoft h i r a t i a n เล็กกิจ Microsoft Internet Control Microsoft MathEdit Control Microsoft t a b d i a l o g Microsoft Windows Common Control 6.0 Microsoft Windows Common Control 2 5.0 Microsoft Windows Common Control 2 6.0 Microsoft, Microsoft, Microsoft Windows Common Control 3 6.0นี่นะครับอันไหนที่เราต้องการใช้เราก็ใส่เข้าไป ก็แค่นั้นเองครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับจะต้องใช้นะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วแล้วกดโอเคนะครับนี่คูณใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นที่ด้านซ้ายนี่เลยครับขึ้นด้านซ้ายนี่เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเครื่องมือเนี้ยใช้อย่างไรแล้วมีปังก์ชัอย่างไรบ้าง